Anda Seat เก้าอี้เกมมิ่งสุดพรีเมียม ออกแบบตามสรีระร่างกาย และมาพร้อมเบาะ memory foam
ทำให้เราสามารถนั่งได้สบาย นั่งได้ผ่อนคลาย ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ทั้งวัน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
บ
และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Munkong Gadget กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อยู่กับผมไมตี้จากร้าน Munkong Gadget ครับ
ครับผมรับภูจากร้าน Munkong Gadget ครับผม
วันนี้นะครับผมเราจะมานำเสนอเก้าอี้เกมมิ่งที่นั่งสบายมากๆระดับ high-end เลยก็ว่าได้นะครับคุณภู
ครับ
ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับผมจากทาง Anda Seat นั่นก็คือรุ่น Dark Demon และก็รุ่น Fnatic Edition และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ นางฟ้าพระเอกของงานของเราวันนี้ Nappa Alcantara
นี่
ว้าว
ตัวนี้นี่เรียกว่าพรีเมียมจริงๆครับผม หนังนี่แบบแค่หนังอย่างเดียวก็แพงมากแล้ว
ใช่แล้ว
การได้จับไอ้ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นบุญสุดๆ
โอ้โห
<laughs> สำหรับตัวเก้าอี้ Anda Seat นะครับผม ทางร้านเราก็เคยทำการรีวิวไปแล้ว 2 รุ่นด้วยกันก็คือตัวไคเซอร์กับ Dark Wizard ซึ่งตอนนั้นพี่บิ๊กเป็นคนรีวิวไปนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้า 2 ตัวนั้นก็สามารถไปดูรีวิวของพี่บิ๊กกันได้นะครับผมสำหรับในวันนี้เราจะนำ3ตัวนี้ที่เป็นตัวที่เราเพิ่งได้มาใหม่เพิ่งได้ demo มาใหม่ครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกัน
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวเก้าอี้ตัวแรกที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Dark Demon ครับ
ครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาเป็นมิตรที่สุดก็คือ 10,900 บาทนะครับผม
สเปคของมันนี่มันเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเบาะของตัวนี้จะเป็นหนัง PVC ตัวที่รองนั่งเนี่ยจะเป็นตัวเบาะ Memory Foam นะครับผมทำให้สามารถรับน้ำหนักเราได้ค่อนข้างดี แล้วก็แบบนั่งสบายนุ่มๆนะครับ
รับสรีระของเราได้อย่างสบายเลยนะครับผมมาพร้อมกับหมอนพิงคอและก็หมอนพิงหลังด้วยตัวนี้
ใช่ ครับ มี ใช่มีพิงหลังกับเบาะรองคอนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจากที่สังเกตคือเบาะรองคอเนี่ยมันจะใหญ่กว่า 2 ตัวนั้น ก็คือทำให้เราแบบนั่งได้สบายๆแบบพิงแบบอย่างนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะรองรับความสูงได้สูงสุดก็คือ100ประมาณ170 เซนนะครับแต่ความสูงที่เขาแนะนำเนี่ยคือ155
ครับผม
เซนก็คือจะค่อนข้างจะเหมาะกับคนตัวเล็กผู้หญิงอะไรเงี้ยจะนั่งตัวนี้แบบพอดี
พอดีกว่า
แต่ผมมาสูง172 เซนผมนั่งตัวเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เตี้ยไม่ได้อะไรนะ
ผมเชื่อว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่แบบว่าอยู่ในออฟฟิศเราก็สามารถนั่งได้นะผมว่ามันก็พอดี
ก็ค่อนข้างจะพอดีคอพอสมควร
และที่สำคัญเลยนะครับผมเก้าอี้ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง180กิโลกรัมครับและยังสามารถพิงเนี่ยได้90ถึง160องศานะคือปรับนอนเอนได้สบายมากเลยอะ
ครับ ยังมีที่พิเศษกว่าอีกก็คือตัวที่พักแขนของเขาสามารถปรับระดับได้นะครับ ก็คือปรับได้3ทิศทางด้วยกันก็คือขึ้นลงอย่างนี้ นะครับหันซ้ายหันขวาแล้วก็เลื่อนขึ้นหน้าขึ้นหลัง ซึ่งไอ้ที่มันปรับได้อย่างเงี้ยมันทำให้ช่วยในการความสะดวกของเราเวลาเราจะนั่งทำงานเล่นเกมอะไรเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเตี้ยไปมันสูงไปมันวางแขนไม่พอดีอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ
ต้องพูดง่ายๆคือใครก็ตามที่ทำงานแล้วมีปัญหาให้ซื้อเก้าอี้มาแล้วแบบมือสอกมันวางแล้วมันไม่แมทกันเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับได้ตามความชอบเราเลยเนาะ
ตัวนี้ ใช่ไม่มีปัญหาแน่นอนนั่งพอดีเป๊ะสบายตัวนะครับผมและนอกจากนี้ครับแน่นอนว่าเก้าอี้แบบนี้มันต้องปรับระดับสูงต่ำไว้ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็นี่
ว้าว
ลงปึ๊บไม่ว่าโต๊ะคุณจะสูงจะเตี้ยนะครับ ก็สามารถปรับให้พอดีกันได้เหมือนกัน
ผมต้องขอบอกเลยครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดเนี่ยแต่สเปคของมันเนี่ยไม่ได้บั่นทอนออกไปเลยนะคือมันยังแบบมาแบบจัดเต็มอยู่ดีอะยังนั่งสบายและทุกๆคนที่อยู่ในออฟฟิศเรานั่งก็รู้สึกว่าอยากได้สักตัวกลับบ้านมากเลยอะ
ใช่ครับ ด้วยความที่เขาต้องการจะออกแบบมาให้มันเข้ากับสรีระร่างกายคนอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะซื้อรุ่นถูกรุ่นแพง
ใช่
เราก็สามารถนั่งได้สบายเต็มที่นะครับแต่แน่นอน
แต่อย่างไรก็ตาม
ราคาแพงกว่า มันก็ต้องมีอะไรพิเศษกว่า
มันต้องดีกว่า <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมีอีกตัวหนึ่งที่เรามานำเสนอก็คือ Fnatic Edition ชื่อเท่ปะล่ะ Fnatic นะครับผมเขาเป็นแชมป์ e-sport ด้วยนะจำไม่ได้ว่าเกมอะไร
เป็นทีม e-sport ใช่คือผมจำได้เขาเป็นแชมป์
นะ เขาแข่งอะไรตอนนั้น
LOL ซีซั่นแรกเลย
นะธรรมดาซะที่ไหนนะครับผม
แล้วเขาแข่งเขาไม่ได้แข่งแค่ LOL เขาแข่งหลายเกมนะเขามีใช่
Dota ก็มีใช่
Dota ก็มี
Counter Strike Global ก็มี
เออใช่นะครับ
ผมว่าหลายๆคนที่เล่นเกม e-sport เนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ย Fnatic เนี่ยเป็นทีมที่ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับผม
ความเจ๋งของมันความเท่ของมันเลยคือสีสันที่มันเป็นสีส้มที่มันดูมีความเป็น gaming มากยิ่งขึ้นนะครับ
เรียกได้ว่า unique นะครับ
unique สุด
Anda Seat ตัวอื่นไม่มีสีแบบนี้ นี่คือตัวเดียวที่เขาทำสีแบบ
และที่สำคัญเลยคือความเท่ของมันเนี่ยเห็นไหมเป็นไง
ส้มๆอย่างนี้ Fnatic อยู่ทุกที่ครับผม Fnatic อยู่ตรงนี้
ถักสีนี้แล้วดูนี่ว้าว
เบาะเราสามารถหยิบมาได้เลยครับเขาไม่ได้ผูกไว้
เราหยิบออกมาได้เลย
เขาไม่ได้ผูกไว้อย่างนี้นะครับ เราจะหยิบมากอด
เราสามารถหยิบออกมาได้เลยแล้วที่สำคัญนี่โอ้โหตา Fnatic หลาเลย คือใครก็ตามที่เป็นแฟน Fnatic ผมขอบอกเลยว่า
ฟินแน่นอน
พลาดไม่ได้คือผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายมากเลยนะ
คุณรู้ไหมทำไมมันถึงนั่งสบายคุณลองตัวนี้แล้วคุณไม่ชอบใช่ไหม
ทำไมล่ะครับ ใช่ป่ะ
อย่างแรกเลยนะครับ ทรงมันไม่เหมือนกัน ตัว Dark Demon เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นใกล้ๆ เดี๋ยว insert แทรกเอานะ ตัวเนี้ยเบาะมันจะเป็นแบบเหมือน slope ไปตรงๆ คือสำหรับเรานั่งแบบอย่างเงี้ยตรงๆอย่างงี้ แต่ว่าไอตัว 2 ตัวเนี้ยมันจะ slope ขึ้น
มา
มันจะรองรับแบบรองรับใต้ขาเราตรงเนี้ยพอดี
ใต้เข่าเราได้ดีกว่า
แล้วก็ตัวรูปทรงของ Fnatic Edition มันจะใหญ่กว่าของ
อือฮึ
Dark Demon
อ๋อถึงว่ามันพิงได้สบายกว่า
สังเกตได้เลยว่าตัวบ่าตัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยไซส์คนละเรื่องเลย
คือจริงๆไอ้ตัว Dark Demon ก็สบายนะแต่ผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่าถ้าถามผม
ใช่ ตัวนั้นเขาออกแบบมาสำหรับคนที่ตัวใหญ่กว่า
อ้าวถูก
ใช่ใช่คือตัว Dark Demon อ่ะ อย่างที่บอกตอนแรกคือมันเขาเอาไว้สำหรับคนตัวเล็ก ไซส์มันแบบรองรับคนสูงประมาณ155อะไรอย่างงี้
แสดงว่าเรารู้สึกผิดมากเลยที่เราเกิดมาอ้วนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ้วนดิ
<laughs> แค่ตัวใหญ่เฉย
แค่ตัวใหญ่เฉย
ตัวนี้มันรับน้ำหนักได้ทั้งหมดนะครับผม 200 กิโลกรัมเลยนะและที่สำคัญเลยนะยางหนังตัวนี้มันทำมาจาก
นะ สูงสุด
PVC
เหมือนกันหนังแบบเดียวกันใช่
เหมือนกันเลย ตัวเก้าอี้เนี่ยทำจาก Memory Foam
ใช่ครับซึ่งเขาหล่อเป็นแบบชิ้นเดียวอะทั้งแผงเลยครับ
ซึ่งแบบว่า มา
มันจะทำให้เขาได้ความหนาแน่นที่สูง แล้วก็แบบนั่งได้กระชับตัวมาก
ขอราคาเลยได้ไหมอะ
ราคาตัวนี้ก็ 15,900 บาท
นะ
แพงกว่าตัวนี้ 5,000 แต่ว่าแบบความสบายความพรีเมียมอะไรเนี้ยบอกเลยว่าดีกว่าแล้วก็ตัวเนี้ยความสูงของเขาที่รองรับก็คือเขาได้คอมเมนต์ประมาณ
แต่ก็ ความสบาย
178 เซน
อือฮึ
นะครับ แต่ว่ารองรับได้สูงสุด 218 เซน
ไม่จะเราจะไม่บอกเลยว่าผมกำลังโยกได้ยังไง ตัวนั้นโยกไม่ได้แต่ตัวนี้เราจะมีฟีเจอร์ในการโยกได้นะครับ
ใช่ตัวนี้โยกไม่ได้นะครับคือถ้าผมโยกเนี่ยขาลอย <laughs> คือ
นี่พอเราปรับสวิตช์
ผมหงายเลยนะครับไอตัวเนี้ยมันจะมีไอตัวเขาเรียกว่าอะไรโครงด้านล่างของเขามันจะสามารถนอกจากปรับระดับความสูงแล้วสามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว นะครับ ใช่ตามความใจชอบของเราแต่โดยทั่วไปนะครับ
แต่ลองครั้งแรกอาจจะเหวอนิดนึงก็คือ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เตรียมใจมาก่อนเราจะคิดว่าเอ้ยหงายท้องโค่นอะไรอย่างนี้แน่นอน
เราเล่นรถไฟเหาะ <laughs> เล่นรถไฟเหาะอะไรแบบนั้น
แต่บอกเลยพวกผมลองแล้วนะครับต่อให้คุณจะโยกไปสุดตัวไงมันก็ไม่โค่นนะครับ
ผมพยายามแล้วนะครับมันไม่มีทางหงายหลังได้แน่นอน
แข็งแรงมากแข็งแรงมากนะครับ
แล้วที่สำคัญเลยครับผมไอตัว 4D ของตัว นั่งเนี่ยเหมือนกันแล้วก็สามารถ
ครับที่ปรับแขนตัวนี้มันพิเศษกว่ามันปรับได้4ทางตัวนี้ได้แค่3ตัวนี้ได้ 4ก็คือขึ้นลงหน้าหลังซ้ายขวาแล้วก็เราสามารถปรับความกว้างของมันได้ด้วย
เนาะ วันนี้ได้4เลยนะ น่า
นะครับ
ธรรมดาซะที่ไหน นะครับผมฝากไว้สำหรับ Fnatic Edition นะครับแต่พระเอกของเราในวันนี้เลยนะครับผมที่เราจะไม่พูดถึงเป็นไม่ได้เลยนั่นก็คือเก้าอี้ตัวนี้เลย
ครับ
สุดพรีเมียมชื่อของมันก็คือรุ่น Nappa Alcantara ผมอยากจะรู้จังเลยว่ามันสุดยังไงครับคุณภู
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของทาง Anda Seat เลยก่อนหน้านี้เขาเคยมีตัว Anda Seat Nappa อยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะ
แต่ตัวเนี้ยเป็นพิเศษกว่าคือเป็น Nappa Alcantara ด้วยอย่างแรกเลยนะครับตัวหนังของเขานะครับจะเป็นหนัง Nappa หนัง Nappa เนี่ยมันเป็นหนังที่เขาเอาไว้ใช้หุ้มพวกเบาะรถแข่ง
อืม อ่า
แบบพรีเมียมเลยราคาแพงมาก <laughs> ใช่ครับผมและพิเศษกว่านั้นมันเพิ่มคำว่า
แพงมาก
Alcantara เข้ามา
ๆเอาล่ะ
Alcantara เนี่ยมันเป็นวัสดุที่เขาเอาไว้ใช้แทนหนังกลับมันจะ
อ่า
feeling มันจะคล้ายๆไอ้พวกกำมะหยี่
อือฮึ
ซึ่งเขาเอามาหุ้มนี่เบาะรองหลังกับรองคอของเรา
ว้าว
เพิ่มความพรีเมียมหนักเข้าไปอีก
นี่คือรสชาติของความพรีเมียม
ใช่นี่คือรสชาติของคนรวย
แค่เราได้หย่อนตูดลงไปนั่งเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้ว
ใช่ครับคือเอาจริงนะถ้าผมมีตังค์นะผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนอกจากนั่งสบายแล้วอะคือสัมผัสหนังอะมันต่างกับ
เนาะ
PVC ลิบลับเลยผมบอกเลย คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะด้านๆแข็งๆใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยคือนุ่มเนียนแบบ
โอ้
เป็นไง
สบาย
<laughs> นะครับแล้วก็ รูปทรงอ่ะของตัว Fnatic Edition นะครับกับไอตัว Nappa Alcantara เนี่ยมันจะเป็นรูปทรงเดียวกัน ก็คือเป็นแบบเก้าอี้ไอตัวเบาะ
อ๋อ
slope ขึ้นแล้วก็ไหล่ค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับรองรับความสูงกับน้ำหนักได้เท่ากันก็คือ200กิโลกรัมแล้วก็สูงได้สุด218เซนติเมตรแล้วก็นอกนั้นเนี่ยสเปคก็คล้ายๆกันก็คือตัวเก้าอี้สามารถปรับเอนได้ 90-160 องศาสามารถปรับเป็นแบบอะไรนะไอตัวโยกให้มันโยกเอนหลังได้
slope ได้อือฮึ
แล้วก็ปรับความระดับความสูงเก้าอี้ได้ไอตัวพักแขนเนี่ยปรับได้4ทิศทางเหมือนกันนะครับความพรีเมียมก็คือหนังกับเบาะนี่เลย
อือฮึ อือฮึ
อ๋อแล้วก็ที่ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งของทั้ง3ตัวเลยก็คือตัวโครงของเขา
อือฮึ อือฮึ
นะครับทั้ง3ตัวนี้เก้าอี้เขาทำมาจากโครงเหล็กที่มีความหนา
อือฮึ
ถึง2มิลลิเมตรก็คือแข็งแรงมากฐานของเขาจะเป็นเหล็กดาว5แฉกนะครับ
อืม อือฮึ
ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ตัวล้อเนี่ย
อือฮึ
มีความกว้างประมาณ65มิลลิเมตรคือเป็นล้อที่ค่อนข้างใหญ่
แบบ เราเคยทดลองขย่มกันดูด้วยนะ
ใช่ใช่
ว่าไอตัวไฮดรอลิกตัวเนี้ยมันไฮดรอลิกจริงไหม
ใช่ถ้าใครเคยเห็นโฆษณาไอตัว Anda Seat ที่เราเคยทำนะครับไอโฆษณาตัว3 นาทีนึงอ่ะ
เรามีเบื้องหลัง นั่นก็คือ
เราขย่มแบบเราขย่มแรงมากนะครับ
ขย่มแรงมากจริงๆ
คือมันแทบไม่กระดิกเลยอ่ะผม เนี่ยดูดิ เนี่ย
เราผู้ยี่ผู้ยำเกินไปไหมเนี่ย
เราคือเราทำขนาดนี้นะครับผมบอกเลย
มันยังไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดมันพังขึ้นมานี่คือ Anda Seat ด่า
จ่ายไหม เดี๋ยวดิ
มันไม่พังหรอกจะบ้าเหรอมันแข็งแรงมากนะครับคือตัวล้อด้วยความที่ล้อเขาใหญ่แล้วก็โครงเขาเป็นเหล็กที่แบบหนาค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับ
ไม่หารนะเว้ย
เขารองรับน้ำหนักได้เยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นหลายๆคนผมว่าหลายๆคนคงสงสัยว่าเฮ้ยซื้อแบบนี้ไปเนี่ยมันจะทนไหมมันจะใช้ได้นานไหมผมขอบอกเลยว่า
ต่อให้เราจะขย่ม นานนะครับ
สบายๆนะครับผมนะแข็งแบบอึดมากอ่ะ
แข็งโป๊ก ใช่นี่เราพูดถึงเก้าอี้กันอยู่ใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเค
ราคาเลยดีกว่าไหมตัวนี้นะ
ตัวนี้นะครับด้วยความพรีเมียมของหนัง Nappa กับ Alcantara แล้วนะครับผมราคาอยู่ที่ 32,900 บาท นะครับเพิ่มมาจาก2ตัวนี้พอสมควรแต่บอกเลยว่าความพรีเมียมความหรูหราความสบายความนุ่มของหนังเนี่ยสุดจริง เอาละครับสำหรับเก้าอี้
หมดยัง
Anda Seat 3ตัวนี้เป็นไงบ้างครับคุณไมตี้
สบายทั้ง3ตัวเป็นมิตรกับทุกตัวแล้วก็สบายหลังแล้วก็คอและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมเชื่อเลยว่าถ้าใครก็ตามที่ทำงานออฟฟิศส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะต้องเคยได้ยินคำว่าออฟฟิศซินโดรมอย่างแน่นอนคือมันไม่เกี่ยวว่ามันเป็นเก้าอี้เกมมิ่งแล้วต้องใช้เล่นเกมอย่างเดียวนะทุกกิจกรรมที่ทำหน้าโต๊ะคอมนานๆนะคุณเข้าใจไหม
ด้วยความที่เขาออกแบบตามสรีระร่างกายเราเนี่ยมันจะ support ทุกอย่างทำให้เราสามารถนั่งได้โดยที่มันไม่เอาน้ำหนักไปลงที่หลัง
ใช่แล้ว
ใช่ผมบอกเลยว่า
เพราะฉะนั้นผม
วงการปวดหลังนี่เข้าแล้วออกยาก
วงการปวดหลังเข้าแล้วออกยาก
<laughs> ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก่อนที่เราจะไปหาหมอเสียเงินเยอะๆเนี่ยเราสามารถ save ตัวเองได้นะครับโดยการซื้อเก้าอี้ที่เป็นมิตรต่อสุขภาพเราให้รางวัลตัวเองซะบ้างนะครับ
ใช่ครับผม
ถ้าเรามีตังค์เราก็ซื้อใช่ไหม
ใช่ซื้อสิผมเล็งแล้วผมเล็งมานานแล้วแต่รอบีตังรอโบนัสปีหน้าออกแล้วกัน
เอาเหรอ เอาบนปีหน้าเอาก่อนนะครับขอหน่อยสักตัว
<laughs> หรือทาง Anda Seat จะสปอนเซอร์มาให้พวกเราคนละตัวก็ได้นะครับเราไม่เกี่ยงใดๆทั้งสิ้น
ได้เลยนะครับ เราไม่มีการปฏิเสธนะครับผมมีแต่รวบอย่างรวดเร็ว
<laughs> ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Anda Seat ด้วยนะครับผมสำหรับ
ครับผมที่ส่ง demo มาให้พวกเราได้รีวิวได้ลองนั่งกันนะครับ
ใช่แล้ว3 ตัวนี้ เอาล่ะคุณภูเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันอีกรอบดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างเริ่มจากตัวถูกสุดก่อนเลยนะครับตัว
ครับผม
Dark Demon
สำหรับตัว Dark Demon นะครับอยู่ที่ราคา 10,900 บาทนะครับเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับคนตัวเล็กหน่อยนะครับ
ครับผม
สูงประมาณ 170 เซนกว่าๆเนี่ยได้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Fnatic Edition
Fnatic Edition
ครับผมตัวนี้ราคา 15,900 บาทนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของทีม eSport Fnatic เนี่ยพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับความสวยงามความสีส้มของเขานะครับ
ส้ม หากใครก็ตามต้องการความพรีเมียมก็ตัวนี้เลย
นี่เลยครับ Nappa Alcantara นะครับราคาอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่มีไซส์ตัวที่ใหญ่หน่อยแล้วก็รองรับน้ำหนักได้เยอะความสูงเนี่ยสูงได้สูงสุด218 เซนเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมและความสบายของตัวหนังนะครับผมต้องขอบอกเลยว่า
พรีเมียมสุดๆเบาะหุ้ม Alcantara ด้วยนะครับ สุดจริง
สำหรับใครก็ตามที่สนใจจะสั่งซื้อเราสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ครับผม www.munkonggadget.com นะครับ แล้วก็ทาง
หนึ่งแท้แน่นอน
Shopee Munkong Gadget นั่นเองครับผม
ครับผมหากสะดวกทางไหนก็ติดต่อทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Anda Seat มากๆนะครับผมและเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวข้างหน้าเราก็มารอดูกันว่าจะเป็นแก็ดเจ็ตอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ